สวัสดีนะคะ วันนี้ Nevada on Tour พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองฮาวาสุซิตี้นะคะ ซึ่งอยู่ในรัฐอาริโซนานะคะ วันนี้ Nevada on Tour ถือโอกาสนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมท่องเที่ยวในเมืองของทะเลสาบที่สวยงามกับเราสองคนนะคะ ที่อาริโซนานะคะ ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ด้านหน้าของโรงแรม เราจะพาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะท่าเรือของโรงแรมด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบของเมืองฮาวาสุนะคะยังไงก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเนวาดานะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการรับการแจ้งเตือนนะคะ ของคลิปเนวาดาในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นท่าเรือของโรงแรมนะคะ ที่เราพักนะคะนี่เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้แดด จะบอกว่าแดดร้อนนะคะ นี่เป็นท่าเรือนะคะ นี่สะพานที่เห็นคือสะพานลอนดอนบริดจ์นะคะ ซึ่งเราก็ได้บอกไปแล้วเนาะ แต่ก็ก็ย้ำแล้วย้ำอีก <laughs> อันนี้คือสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปชมด้านล่างนะคะนี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นท่าเรือ เห็นไหมคะ อันนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะมีนกด้วย ธรรมชาติเขารู้สึกแบบว่าสมบูรณ์มากนะคะ พวกนกพวกอะไรนี่เขาอยู่กันแบบมีความสุขมาก นี่ก็จะมีคนตกปลานะคะ ตอนแรกว่าจะเช่าเรือล่องล่องแม่น้ำกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะไปหาเรือเช่านะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะอันนี้จะเป็นเป็นไกด์จำเป็นนะคะ ดูน้ำนี่จะเป็นสีเขียวเลยนะคะ ร้อนมาก ร้อนมากนะคะ อากาศร้อนแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะคะ ในรัฐแอริโซนานะคะ ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาอีกแล้ว ถ้าเอาชุดว่ายน้ำมาจะกระโดดลงแถวนี้นะคะ ที่นี่เป็นท่าเรือเฉพาะของโรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ คนนอกจะเข้ามาไม่ได้ เหมือนอารมณ์เป็นท่าเรือส่วนส่วนบุคคลนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกประมาณนั้น เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเราจะมาพักที่โรงแรมนี้อีก แล้วก็จะมาว่ายน้ำที่นี่นะคะ
สำหรับคลิปรีวิวนะคะ บรรยากาศด้านหน้าโรงแรมขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อที่ท่าเรือนะคะ
อืม
ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ